สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าสวนก่อนพี่น้อง มาถอนแครอทกัน ถอนแครอทไปนึ่งก่อนพี่น้อง สินึ่งใส่หัวปลาไหมจ้ะ เนี่ยแครอท หัวยังไม่โตเลย มีหัวเล็กหัวใหญ่ ถอนไป ซ้ำเป็นเบบี้แครอทเลยพี่น้อง เพราะว่ามันปลูกแน่นกันแฮงโพดไหมจ๊ะ มึงเนี่ย เขาจีกันแฮงโพด มันก็เลยเป็นจังซี่ นี่ สิเลือกถอนเนาะแม่จ้ะ หัวเล็กหัวน้อย บัดนี้มันแบบว่ามันจีกันละ เวลาเรารดน้ำ เวลาเรารดน้ำเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะเป็นแบบว่า มันล้มแม่จ้ะ มันล้มละ มันก็หมักหมมกันอยู่ในนี่แม่จ้ะพี่น้อง เนี่ย ถอนแครอท ถอนไป ถอนไป มันก็มีหัวใหญ่หัวน้อยจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์จะเอาไปนึ่ง ซ้ำนี่เขาก็พอนึ่งเลยจ้ะ นึ่งแบบ ใส่หัวปลา นี่ หัวบ่ทันได้ใหญ่ ปีนี้ปลูกผักบ่งามพี่น้อง แครอทซุปีน่ะแม่ทิพย์ปลูกงามงาม ปีนี้ก็ไม่โต เห็นบ่จ้ะ หัวบ่ใหญ่ แครอทก็เลย หัวอยู่ประมาณนี้ ต้นแบบ โอ้ ต้นนี้หัวใหญ่พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่จ้ะ มึงเปรียบเทียบใส่กัน ถ้าเขาหม่องใดเขาหนาๆน่ะ เขาจะหัวบ่ใหญ่พี่น้อง ถ้าหม่องใดแบบว่าบ่หนาจะหัวใหญ่อยู่ เนี่ย พวกนี้ข้าง มันข้างหน้า เนี่ย มึงหัวนิดเดียว แต่ว่าซ้ำนี่กำลังพอกินแซ่บๆ ใส่นึ่งไหมจ๊ะ เนี่ย มีหัวเล็กหัวน้อยพี่น้อง ถอนแครอท แม่ทิพย์ก็บ่อยากถอนขึ้นหมดเนาะ ถ้าถอนขึ้นหมดนี่ มันก็อาจจะ นั่น เห็นบ่ มีแต่หัวน้อย หัวใหญ่จังซี้นะ หัวน้อยก็เอาไว้กินต่อจังซี้นะ ถ้าถอนขึ้นหมดมันก็ขึ้นมานำเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยแบบว่าบ่อยากถอนขึ้นหมดเนาะ ถอนตั้งแต่หัวพอกินนะ จั่งซี้จ้ะ แล้วมันถอนง่ายพร้อมเด้พี่น้อง แครอทนี่บอกอยู่ซื่อเลย ถอนง่าย ถอนอันหนึ่งอันหนึ่งขึ้นมานำจั่งซี้นะ มันก็เลยเป็นแบบเสียดายนะ นี่เห็นบ่ หัวเขาบ่ทันได้ใหญ่ปานใด พวกนี้นะแม่ทิพย์ปลูกทีหลังนะ ปลูกทีหลัง ฝั่งทางนี้เห็นบ่ ฝั่งทางนี้แม่ทิพย์ถอนไปหมดแล้ว ฝั่งทางนี้แม่ทิพย์ปลูกทีหลัง มันก็เลยแบบว่าบ่ทันอันนี้ปานใด นี่ นี่เห็นบ่ ก็มีหัวใหญ่หัวน้อยเนาะจ้ะเนาะ สิถอนหลายแน่ สิไปใส่สลัดนำ แล้วก็ไปนึ่งนำพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่จ้ะ แม่ทิพย์ว่าสิบ่ถอนเขาแม่จ้ะ ปีนี้สิเป็นจั่งใด สิเอาเขาไว้ในนี่แม่จ้ะ แล้วก็สิหา เอาเขาไว้ในแปลง แล้วก็สิเอาไอ้นั่นมาคลุมเอาแม่จ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าอันสิเป็นจั่งใด เอาไอ้กระจกมาคลุมเอา คือแม่ทิพย์เฮ็ดแนวอื่น เพราะว่าแม่ทิพย์บ่อึดกระจกแม่จ้ะ มาคลุมไว้ บ่ให้เขาแบบว่า เวลาหิมะลงสินะจ้ะพี่น้อง สิเป็นจั่งใดเด้อ ปีนี้บ่ให้เขาโดนหิมะโดยตรง เนี่ย มันก็มีหัวใหญ่หัวน้อยพี่น้อง มันบ่ได้มีแต่หัวน้อย ก็หัวใหญ่มั่งหัวน้อยมั่งขึ้นกัน เห็นบ่ ม้วนนี่หัว ม้วนนี่คันปลูกก่อนเขาก็หัวใหญ่อยู่เด้อ จั่งซี้ เห็นบ่จ้ะ ม้วนปลูกก่อนเขาก็หัวใหญ่อยู่ แล้วก็ม้วนปลูกทีหลังเขาก็หัวน้อย ก็เป็นธรรมดาจ้ะ ใส่แค่ไปใส่สลัดด้วย แล้วก็เอาไป จะไปนึ่ง ใส่หัวปลา กินมื้อแลง เนี่ย ที่จริงได้หลายเติบเลยนะจ๊ะ ถอนแครอท เป็นหัวบ่ใหญ่ แต่ว่าก็พอกินจ้ะ นี่พี่น้องเห็นไหม หัวไม่ใหญ่นะ แต่ก็โอเค เมื่อจ้ะ ต้นเขาล้มแหมพี่น้อง มึง บัดนี้หัวกะจีกัน เห็นบ่จ้ะ หัวจีกัน หัวจีกันอยู่พี่น้องนี่ ต้นเขามันล้ม เพราะว่าเวลาเฮารดน้ำนะจ๊ะ เวลาเฮารดน้ำแหละ บัดนี้มันก็ น้ำมันโดนน้ำแห้งๆ เนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ต้นเขาล้ม เก็บอีกนิดนึงจ้ะ บางอันมันก็หัวใหญ่อยู่พี่น้อง มันเป็นพันธุ์ที่หัวบ่ยาว แครอทแม่ทิพย์บ่มักหัวยาวๆ แม่ทิพย์ซื้อหัวปุ่มๆ มา เป็นพันธุ์เขาพี่น้อง จังซี้ เห็นบ่ หัวบ่ใหญ่ปานใด บ่ยาวนะ หัวประมาณนี้ เพราะว่าเป็นพันธุ์หัวปุ่มนะ จังซี้ มึงติล่ะ เอ้ย มันจะหัวบ่ใหญ่ หัวแครอท นึ่งใส่ปลา ชอบกิน ซ้ำนี่กำลังแซ่บๆ ถอนใหม่ๆ เป็นนึ่ง โอ้ย หวานดีแท้ หวานจั๊วะๆ ประโยชน์มากมาย กินผักที่เราปลูก ปลูกผักที่เรากิน นี่เลยจ้า น้อง พอแล้ว พอแล้วจ้ะ เก็บ มืดบ่จ้ะพี่น้อง มองมืดๆ เนาะ หันมาทางนี้มืดคือเก่า นี่แหละโอเคแล้ว แครอท ปลูกแครอท ซุปีสิเป็นหัวยาวกว่านี้อยู่ แต่ว่าหังปีนี้มันปลูกผักปีนี้มันเป็นจั่งใด อากาศบ่เป็นใจพี่น้อง อากาศบ่อันนี้ให้ มึงเห็นบ่จ๊ะ ก็งามอยู่ แต่ว่าหังแบบหัวเขาบ่ทันใหญ่ปานใด หรือเป็นเพราะแม่ทิพย์ปลูกถี่กันเกินไป นี่ เห็นบ่จ๊ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง นี่เลย พอแล้ว ซ้ำนี่แหละจ้ะ งามอยู่ โอเคอยู่ กำลังพอดีพอดี กินหัวละคำ <laughs> เป็นนึ่งพอดีเลยพี่น้อง ไปก่อน